โอ้เชนจังมี FC ถามหาเยอะนะบอกเชนไปใส่ยังอยู่ครับ เป็นคนที่น่ารักครับเป็นน้องชายที่ใช้ได้ครับไปเก็บมะลิช่วยคุณแม่นะครับแล้วช่วงนี้นามะลิออกมันมาเช่น
ยากอยู่ครับผม งานซอยทางครอบครัว
เก็บมะลิอยู่ครับ ว่าส่วนบักแท่นไปขาของชลบุรี <laughs> บักแท่น น้องเฟิร์นกันยังอยู่ครับน้องเฟิร์นกับซอยเวียกอยู่ทางงาน production ทางนี้นะครับ ครับน้องเฟิร์นกับ พอดีจังหน่อยกับ กินเขานะครับเฟิร์นน่ารักนิสัยดีนะครับ ไปเฮ็ดข้างมาบ่น้องละ เฮ็ดข้างมาครับ ไปเว้ยปิดเพลงก่อนนะเว้ยอย่าเพิ่งเล่นกีตาร์เว้ย เฟิร์น ขึ้นฮอดบ้านบ่น้อง
คิดฮอดพ่อกับแม่ล่ะจ้ะ โทรหาซุมื้อ
บ่
คิดฮอด
สบายดีนะแม่พ่อ ฮักซ้ำน้องสาวแต่สบายดีเพิ่นอยู่นี่เพิ่นกระมวลของเพิ่นครับ สบายใจอบอุ่น
อ้ายหลายม่วน
อ้ายหลายมวล
หลายหลาย
บ่เหงานะครับ
แม่นจ้ะ
ครับ ไปเดี๋ยวขออนุญาตพาทีมงานไปย่างเบิงบรรยากาศมื้อนี้ บักเบล บ๊ายบาย สำหรับ FC น้องเฟิร์นติดตามได้ในเพจอะไรชื่อเพจชื่อว่า
เฟิร์นเมวิกานะคะฝากติดตามด้วยจ้า
<laughs> โอ้ยกูเลยออนซ้อนน้ำหมกผักเลย <laughs> อาการนี้ครับที่เห็นอย่างนี้นะครับเกิดจากการดื่มสุราเยอะนะครับ <laughs> สาธิต ที่ตาย <laughs> คากหลายนะฮะ ได้ยังเกตเบียดยังเบล ฮะ หวัดดีหวัดดีพี่น้องอ้ายน้ำ บักมาก
ครับสวัสดีครับ กี้หนังครับพี่น้องกี้หนัง
พวกเสียงดัง กำลังลึงสถานที่ <laughs> เสียงดัง ยีหนังครับนี่ครับบรรยากาศ
ไก่ครับเฮ็ดไก่ใต้น้ำกินครับ
ครอบครัวครับ ยามแรงๆนะครับ ฝากพี่น้องทุกคนนะครับ เอ้าอาจารย์ปูมาแต่ยามไหนมื้อนี้มีไผโทรมาอีกว่ามาบอกให้ฟังเนอะ
กำลังอะไรตอบอยู่ครับใจเย็นนะครับเด้อผู้บอกกฎหมายครับ ท่านอาจารย์ท่านเดชาเลย
ถ้าแอดมินแผนกรับสายผมนะครับถ้าคนนี้ด้วยครับเด้อ อาจารย์ปุ
ครับรับปรึกษาก็ดีครับไม่ต้องจ้างครับรถแห่ครับเพราะว่า
โทรมามาต้องจ้างนะครับรถแถวโทรปรึกษากันดีอย่างเดียว บรรยากาศยามแลงเพื่อนยังไปเอาถ้วยเอาจานมาหน่องหลาไปเดี๋ยวไอ้สั่งชาบูมาสู่กิน เดี๋ยวชาบูมันกำลังแลนไปเอาอยู่ เอาถ้วยเอาจานเด้อไอ้บัก นายแพทย์ นายแพทย์ นายแพทย์ได้นะครับ มาได้ใส่
มาสิ
มาได้ใส่อีกนายแพทย์กู เมื่อนี้ดิได้ข่าวมึงเป็นนายแพทย์บ่
ประจำสนามไกลบ่
นายแพทย์ได้ครับ มีโจทย์ว่ามึงมีโจทย์ว่า
บ่มี
บ่มี จะทายมันหลายที่ตัวสัตว์มัน โจทย์มันหลายมันวะ
หลาย
ไปเกียนเมียนถ้วยเมียนจานมาไปไม่ต้องเอากล้องหลายหรอกมึงเดี๋ยวโจทย์มึงนำมาเหยียบมึงอีก ยากกูอีก แน่มาแล้ว จักวิวเหรอวะเฮ้ยอย่าบอกหลายเฮา อย่าบอกหลายเฮาจักวิวเหรอ300,000 กว่า10หามาแรงเนาะ มาแล้วบอกเฮ้ยยกมาพี่เลยน้องละ พี่น้องครับกับบรรยากาศยามแรงสิละครับกับมือใดผมว่างภารกิจผมก็ลงมากินข้าวแรงกับน้องนุ่งด้านหลัง นะครับทีมงานทั้งแผนกฟาร์มแผนก production แผนก สวนแผนก แลนด์มาร์คแผนกต่างๆอ๋อ วันนี้ก็เลยว่าสั่งชาบูมาสู่น้องนุ่งกินนะครับเนาะ ส่วนน้องนุ่งก็ได้ไก่อึบนะครับอึบไก่มีตำบักทั่วตำบักแตงผมมักกินนะครับ เอายกเอามา เอามาตั้งลงละ จักบาทวะ ฮะ
ว่างหัวเลย
ลองหัวลองหัว เอาสาธิตไอ้ซื้อมาสู่กิน เอากินน้องนุ่ง ชาบู ลองหัว
ต้นไม้
เท่าไหร่ ฮะ319เนาะอ๋อเดี๋ยวทาเข้าหนึ่งเด้อ ไอ้เครื่องนั้นไอ้มันโอนเงินมันไทยอันนี้อยู่ นะครับต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับเนาะกับบรรยากาศยามแรงๆนะทุ่งนาด้านหลัง นะครับกับด้านหลังนี่ที่ดินตรงนี้ครับอนาคตก็คงจะสร้างเป็นที่พักเป็นรีสอร์ท เป็นโรงแรมเพื่อจะให้พี่น้องผมทั่วประเทศผ่านมาอุบลมาเที่ยวทุ่งนานะครับเที่ยวทุ่งนานอนพักนะครับถมดินเรียบร้อยนะครับตรงนี้แต่ก่อนมันเป็นบ่อปลาที่ผมเลี้ยงปลาเข็งปลาหมอปลาดุกปลาช่อน13บ่อผมถมแล้วฮะก็เลยสร้างบ้านพักให้พนักงานอยู่นะฮะ มีบ้านพักพนักงานด้านหน้าก็เป็นฟาร์มตรงนั้นก็เป็นสนามชนไก่นะฮะ ด้านนี้ก็เดี๋ยวเขาจะปรับขยับขยายใหม่เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวมาเที่ยวนะครับ มีโอกาสก็มาเที่ยวนะฮะ ผมก็ คงอีกไม่นานกำลังตัดสินใจอยู่ครับว่าจะลาออกจากตำรวจนะครับ เพราะว่าอยากจะมาเป็นเกษตรกรว่าเป็นชาวบ้านคนธรรมดานะครับ ทิ้งตำนานทิ้งชื่อเสียงไว้ว่าอย่างน้อยเราก็เคยเป็นตำรวจที่ไม่เคยสร้างปัญหาให้ประชาชนนะครับ ก็ลองอยู่ครับกำลังคุยกับพ่อกับแม่กับภรรยาอยู่นะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใด ยืนอยู่จุดไหนก็ตามผมก็สัญญาจะเป็นตำรวจที่ดีนะครับ จะเป็นยืนอยู่ไหนก็ตามก็จะขอเป็นประชาชนที่ดีชาวบ้านที่ดีเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมนะครับ สร้างรอยยิ้มสร้างความสุขให้กับพี่น้องทุกๆท่าน นะครับ เพลงผลงานเพลงใหม่ของสาธิตกับผมที่ร้องสนุกสนุกฮาฮาสร้างรอยยิ้มไปนะครับอย่าเบ้าหลายตอนนี้ก็อยู่15มาแรง YouTube Thailand นะครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้อยู่ตลอดเวลาพรุ่งนี้ก็ต้องไปภารกิจสำคัญต่อนะครับแต่เช้าแต่วันนี้ก็เดี๋ยวทานข้าวเรียกน้องๆประชุมนะครับประชุมงานทุกวันนะครับต้อง ประชุมบีฟงานอยู่ตลอดเวลานะครับเพื่อมอบหมายงานต่างๆนะ กินบ่นี่ บ่กินบ่ สำเร็จพักผ่อนโอเคแอด15 โลนะครับ คนที่วันนั้นนะครับที่เดินเท้าเปล่ามา นะครับก็สุดท้ายนี้นะครับกุศลผลบุญที่ผมสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมเคารพถือขอทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับพบเจอแต่เรื่องราวดีอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยตลอดไปนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับจากใจผมนะครับจอนนี่มือปราบครับสวัสดีครับผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทั่วประเทศที่เข้ามาชมคลิปครับขอเป็นฝากติดตามทีมงานผมน้องๆผมทุกคนด้วยครับสวัสดีครับ